สู่คูสู่คน มากินลาบหมูครับ พูดอะ สูตรจานโจโกมันโอ้เรามีล้นบ่ลูก
บ่
ล้นแล้วเนาะ
ครับพ่อครับ
ยายฝางเนี่ย
ขนาด
ป๊า
ขนาดเอ็ดน้อยๆนะ
ด <laughs>
โอ้สุกแล้วล่ะครับพี่น้องดูปากว่าหอมมะนาวดีเนาะแกมแกมเบียร์เฮาเดียวเถอะเด้
อ้าว น้องหมูนี่บ่ครับพ่อ
แน่น มีมีเอาเด้อลูก
บ่แม่นบ่ครับมาแบบหอมๆบักนาว
เออ นะ นี่ก็นิดนึงน้ำปลา
เอานั้นมาเอานี่มา
เสือลายเก่าๆได้บาดนี้ มะนาวครับพี่น้อง
มันได้ขนาดหลายที่กา
ในการ โอ้นี่ดี
ลาบหมูพ่อน้อยซอยเดิมครับผม
มาพี่น้องมาแซ่บๆเด้อครับนี่นี่ โอ้ย
ใครเป็นลาบงัว มืดมืดนี่นี่
แองแต่ง
<laughs>
เอาน้อย
นี่ครับ
แซ่บพี่น้อง